สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ หน้าบึงพระลานชัยครับลานสาเกียรตินคร สิพามาเบิงบรรยากาศงานประเพณี ออกพรรษากวนกระทิบของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่คือบรรยากาศภายในงานออกพรรษากวนกระทิบครับ ชื่องานว่ารำวงหรรษาออกพรรษากวนกระทิบนะครับ โดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้จัดงาน นี่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมสิพายางเบิ้งบรรยากาศแต่ละซุ้มนะครับ เป็น กลุ่มวัดในเขตเทศบาลนะครับ มาออกซุ้มกวนกระทิบนะครับ เรียกได้ว่าพี่น้องมาเที่ยวงานนี้ได้กวนกระทิบครบทุกวัดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเลย นะครับ
เดือน 11 เพ็ญขึ้นแสงจันทร์ไว้สาดส่อง
บรรยากาศครับ
ออกพรรษาคนแซ่ซ้องได้ฮอต้องว่า
คุ้มวัดหนึ่ง
วันเดือนปีได้เคลื่อนย้ายบรรจบฮอดปลายปีไหล สู่ฮีตคองบ่มีไร อุ่นมายกเฮาสานสร้างนำทางไว้ต่อลูกหลาน นับว่าเป็นมื้อดีมื้อใหญ่มื้อสำคัญ
พาพี่น้องมาเบิง
วันมหาปวารณาองค์สัมมาพุทโธเจ้า
งานออกพรรษากวนกระทิบของจังหวัดร้อยเอ็ดครับยิ่งใหญ่บ่แพ้ทางอื่น
ทรงเสด็จจากดาวแดนดาววาณสา
ทางพุ่นก็จะเป็นเวทีรำวงย้อนยุคครับ
หลังแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาประสงค์มาทางเบื้องด้าน
เป็นบรรยากาศเก่า เก่าของเมืองร้อยเอ็ดนะครับย้อนไปตั้งแต่สมัย
ลงสู่โลกมนุษย์เจ้าเทศนาธรรม
หลายท่านยังเป็นบ่าวเป็นสาวพุ่นละครับ
สาธุชนนั้นจึงได้ไหลโฮมต้อง
ในธีมย้อนยุค นะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพกับคณะกรรม
ศรัทธา
ในแต่ละซุ้มของภูมิวัดก็จะมีการแสดงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง นะครับ มีการฟ้อนรำเสพงั้น ในช่วงเทศกาลออกพรรษาครับ ได้กินบรรยากาศหอมของทิพย์เนาะครับเนาะ บรรยากาศออกพรรษาครับ วันนี้ทิดบ๊อบบี้เพิ่งเป็นทมิฬนะครับ มาถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศครับคนก็กำลัง
ค่ะตอนนี้เราได้รับแจ้งจาก กรรมการกลางนะคะว่าเวลา 20:30 น.นะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะจะมา เอา ข้าวทิพย์จากชุมชนชนเผ่านะคะเพื่อที่จะเอาไปแจกแล้วก็ให้คะแนนนะคะตอนนี้คนทั่วไปที่ยัง
คนก็กำลังหลั่งมาครับ งานออกพรรษากวนข้าวทิพย์ ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เชิญเชิญมาฟังเสียงดนตรีสั่นดัง
นี่ก็จะเป็นเวทีกลางครับลำวงย้อนยุคกำลัง บรรเลงครับผม
มาอุ้มมาลุมไทยเอาสามชาติกันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไล่ลำสายลูกโจ๊ก
บรรยากาศก็กำลังม่วนซื่นครับกับเทศกาลออกพรรษาของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ โดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
สายตาจ้องมองแต่นวลน้องนางเดียวน้องยิ้มได้เปรี้ยวถูกใจอายหลายเธอยังย้ายสายหัวเรือนกายใจพี่เต้นไหวมันรัวแผ่นกันเสียงคอ มองแล้วต้องสบตา อยากจะบอกน้อง
ประดับประดาอย่างสวยงามเลยนะครับแต่ละคุ้มวัด นะครับมี10กว่าคุ้มวัดนะครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็กำลังดีครับอากาศครับในช่วงหัวค่ำเนาะ
หมดรอบแล้วค่ะ
พาเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆซุ้มครับ
ขอบคุณมากครับ รอบต่อไป
กำลังสนุกกันเลย
ครับ รอบต่อไปของชมรมลีลาศนะครับ ขอจังหวะออฟเบียมานะครับ ขอบคุณมากมากมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะชมรมลีลาศนะคะขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกคุ้มวัดหนึ่งครับ
ได้คู่หรือยังคะเพื่อสาว
นางรำผมจะ
อันนี้ก็จะเป็นของชุมชนวัดเหนือครับคุ้มวัดเหนือ
ที่สวยขอบคุณมากครับ
หอมกอทิพย์พี่น้อง
ถ้าพร้อมแล้วนะคะบริเวณด้านลานหน้าลำวงได้เลยค่ะค่ะและ
เรียกได้ว่ามากกวนอาทิตย์จังหวัดร้อยเอ็ดได้กวนครบทุกวัดเลยน้ำหมองเดียวกัน นะครับมีการแสดงพร้อมครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มของกลุ่มวัดป่าเล่ไร่ครับก็มีการตกแต่งประดับประดา อย่างสวยงามกับว่าแพ้กันครับ กวนข้าวทิพย์ กำลังกวนข้าวทิพย์เลยครับ นี่ก็จะเป็นคุ้มวัดราษฎรนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในครับ มากวนข้าวทิพย์นำกันออกพรรษาเมืองร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับผม
สมชื่อชมรมลีลานะ ขอบคุณมากครับ
จริงๆค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ และในรอบต่อไปนะคะ ขอเชิญนะคะ วัดหนองหญ้าฟ้านะคะ แล้วก็ชุมชนท่า
กับธีมย้อนยุคครับ ธีมของนางทองกวาวบ่ เพิ่นว่ามนต์รักลูกทุ่งครับผม เป็นงานประเพณีที่ควรจรรโลงรักษาไว้นะครับ เรียกว่าหนึ่งเดียวในอีสานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดที่จัดงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ออกพรรษานะครับ ใจกลางเมืองเลยนะครับ เพิ่นก็เริ่มจัดตั้งแต่มาปี พ.ศ. 2538 นะครับ ตอนที่ท่านดอกเตอร์บรรจง โฆษิตจิรนันท์นะครับ เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดใหม่ๆนะครับ ก็ได้จัดกันมาตลอดนะครับ ในช่วงจะออกพรรษานะครับ